ซีรีส์แคมเปญบัญชีเงินฝาก ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถเลือก playlist นะครับบัญชีเงินฝากเพื่อดูคลิปอื่นๆอีกมากมาย ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะครับเปิดแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับยิ่งออมยิ่งดี ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.95% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแคมเปญตัวนี้กันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับบัญชีเงินฝากนะครับดอกเบี้ยสูงนะออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงยิ่งออมยิ่งดีฮะให้อัตราดอกเบี้ย 1.95% นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 7 พฤษภาคมถึง 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว เปิดบัญชีครั้งแรกนะครับขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป ฝากถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ สามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้เลยนะครับ สามารถสแกนตัวนี้ได้นะ ข้อมูลตัวนี้นะครับ หรือโทรสอบถาม 0264590 นะครับนะข้อมูลเปิดบัญชีขั้นต่ำ500 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ วงเงินคงเหลือไม่เกินนะ 200,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 1.95% ต่อปีทั้งจำนวนนะครับ แล้วก็วงเงินคงเหลือมากกว่า 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารนะครับ ทั้งจำนวน ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศนะครับ และอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั่นเองนะครับ เงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ ยกเว้นพนักงานสัญญาจ้าง หรือลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับเปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับ จ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะครับ วันที่ 29 มิถุนายน และ 29 ธันวาคมนะครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะครับ ได้รับบัตร ATM ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะปีแรกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับ ลงชื่อนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ลิงก์นี้นะครับ สนใจฝากเงินกับธกส.ดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะยินปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอส.นั่นธอส.นะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากธอส.ก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีจำกัดนะคือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์ สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลย นะแล้วติ๊กปุ๊บนะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกำหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีจำกัดอยู่นะครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสนใจแบบไหนอะไรนั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ติดต่อ 026459000 นะครับหรือทาง @GHBank นะครับสามารถดูได้ผ่านหลายช่องทาง LINE Facebook นะครับ ตัว X นะแล้วก็ตัว YouTube ก็สามารถที่เข้าไปได้หรือสแกนข้อมูลนะครับเพื่อเข้าไปรับรายละเอียดข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงตัวนี้นะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมนะ ก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม